ตู้เย็นสองประตูนะครับผมยี่ห้อฮิตาชิ อาการ ที่เอาเขาเอามาซ่อมนะครับ คือไม่เย็นนะครับผม แล้วก็คอมเพรสเซอร์ตัวนี้ไม่ทำงานครับ นี่นะครับ เงียบสนิทสิทธิ์หามลงนะครับผม นะครับ ไม่ทำงานเลยนะครับ เดี๋ยว จะพาเช็คคอมตัวนี้แหละครับผมนะครับเนาะ สำหรับท่านใดที่สนใจเรื่องอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เรื่องไฟฟ้านะครับ ก็มาเรียนรู้ได้นะครับผมนะครับ เรียนรู้ได้ครับผมคอมเพรสเซอร์ทำงานยังไงครับตัวนี้นะครับ คอมเพรสเซอร์ก็จะฉีดน้ำยาออกไปนะครับ ออกไปข้างนอก ออกไปในตู้เย็นนะครับ ผมเข้าไปในคอยล์เย็น แล้วก็กลับมาคอยล์ร้อนแล้วก็กลับมาคอมนะครับ ก็วนอยู่อย่างนี้นะครับ วนวนอยู่อย่างนี้นะครับ น้ำยาก็จะวิ่งในคอมในตู้เย็นอยู่ตลอดนะครับ ตู้เย็นก็จะเกิดความเย็นนะครับ ผม แต่ถ้าคอมไม่ทำงาน น้ำยาก็ไม่ฉีดออกไป ก็ไม่มีความเย็นนะครับ ก็จะไม่เย็นเลยนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กลองดูนะครับ เสียบปลั๊กลองดูนะครับ ว่าคอมตัวนี้จะทำงานหรือไม่ นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมา เรียนรู้ไปด้วยกันครับผม เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเนาะถ้าถ้าเด็กๆอยากทำ หรือว่าอยากเรียนรู้ก็ให้มีผู้ใหญ่อยู่อยู่ด้วยนะครับเนาะอันนี้คือ ไฟฟ้านะครับ อันตรายนะครับ อันตรายครับผม สำหรับคนที่มีความรู้นะครับ คนที่ไม่มีความรู้ก็ดูประดับความรู้ไว้นะครับ ผมนะครับเนาะ นะครับเอาเสียบไฟไปแล้วนะครับ มิดอิมซิมครับผม ไม่ ไม่สั่นนะครับ มันต้องสั่นนะครับ ต้องสั่นแล้วก็มีเสียงซิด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 ด้วยนะครับ เพราะว่าเสียงฉีดน้ำยาเขานะครับเนาะ อันนี้คือเงียบเลยนะครับ เงียบสนิท เงียบสนิทสิทธิ์หามลงเลยครับผม เป็นยังไงก็ไม่รู้เนาะครับเนาะอาการแบบนี้ อันนี้คือแผง control เขานะครับ ไฟเข้ามานี่แผง control ก่อนนะครับ แผง control นะครับผม ไฟก็จะวิ่งขึ้นข้างบนไปนะครับ ไปที่ช่องฟิตนะครับ จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับความเย็นอยู่นะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณกลับมานะครับ กลับมาที่แผง control นะครับผม เพื่อแผง control ก็จะสั่งให้คอมนี้ทำงานนะครับ ถ้าความเย็นยังไม่ได้ตามเซ็นเซอร์เขาจับไว้นะครับ อุณหภูมิตามที่ตั้งไว้นะครับเนาะ ก็จะสั่งให้คอมทำงาน ด่านแรกที่จะเข้าคอมก็คือรีเลย์และ overload นะครับ นี่คือรีเลย์นะครับผม นี่คือรีเลย์นะครับ ตัวตัดต่อไฟนะครับ ส่วน overload ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวตรวจจับกระแสไฟเกินนะครับ ไฟกระชากมานะครับ เพื่อไม่ให้คอมเสียหายและไม่ให้อ่า ไปดูดไปช็อตคนใช้งานนะครับผม overload ตัวนี้ก็จะตัดวงจรทิ้งทันทีนะครับ ถ้า ไฟเกินมาเยอะๆนะครับ ชื่อเขาก็บอกแล้ว R overload นะครับ overload ก็คือเกินไปอยู่แล้ว อันนี้คือวงจรแผงควบคุมนะครับ แผงเมื่อกี้นะครับผมนะครับเนาะ วงจรของเขานะครับ ก็มาไล่เอานะครับผมจะอธิบายก็ยาวนะครับ อันนี้ก็จะมีบอกนะครับ ว่ากระแสแอมป์กินไฟเท่าไหร่ กินกระแสแอมป์เท่าไหร่ประมาณนี้นะครับผมกระแสแอมป์เดี๋ยวจะพาจับดูด้วยนะครับ จับกระแสแอมป์ให้ดูนะครับเนาะ ขั้นแรกก็ต้องมาดู รีเลย์ก่อนนะครับด่านแรกครับรีเลย์กับ overload นะครับ ที่ออกมาจากแผงวงจรนี่แหละครับผม สายไฟก็เหมือนหนูแทะนะครับ แต่ว่าก็ไม่ขาดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาตรวจเช็คเบื้องต้นดูนะครับ มาตรวจเช็คเบื้องต้นดูก่อนนะครับ จะพาไปตรวจเช็ค R overload และ relay ครับผม ครับผม R overload กระจุยนะครับ แตก อันนี้ไม่ต้องวัดครับ เสียแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องเปลี่ยนนะครับเนาะ ขนาด R overload แตกกระจุยขนาดนี้นะครับ คอมเพรสเซอร์ น่าจะไป สวรรค์แล้วครับผม อ่า overload ถอดออกมามันแตกเลยนะครับผม ตอนนี้คือรีเลย์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดรีเลย์ให้ดูนะครับว่า เออ มันเสียหรือดีนะครับ ถ้ารีเลย์มันดีใช้ได้นะครับ เรียบร้อยครับ ตัวนี้ต้องหามาเปลี่ยนลูกค้าเนาะ ชวบมาแล้วครับมาแล้ว มิเตอร์นะครับ มิเตอร์ตั้ง range ไว้ที่ R คูณหนึ่งนะครับเนี่ย คูณหนึ่งนะครับเอาคูณหนึ่งก็พอคูณสิบไม่ต้องไปคูณสิบเยอะไปนะครับเนาะ R คูณหนึ่งนะครับผม R คูณหนึ่งเนี่ยนะครับ สายมิเตอร์แตะถึงกันนี่เข็มจะวิ่งขึ้นนะครับ นะครับผม เดี๋ยวผมแตะให้ดูนะครับ ดูสังเกตดูเข็มนะครับ เห็นไหมครับ เข็มวิ่งขึ้น โอเคครับผม แตะเข็มวิ่งขึ้นนะครับเนาะ รีเลย์ก็เหมือนกันนะครับผม สองรูนี่ครับ สองรูบนนะครับเนาะ ก็มีอยู่บางตัวก็จะมีอยู่สามรูนะอันนี้สองรูบนนะครับผม วัดอย่างนี้นะครับ เสียบอย่างนี้นะครับ ถ้าดีนะครับ เข็มต้องวิ่งขึ้นนะครับ ถ้ารีเลย์ดีเข็มต้องวิ่งขึ้น ถ้ารีเลย์เสียเข็มจะไม่ขึ้นนะครับ สังเกตครับผม อ่ะเข็มขึ้นครับผม นี่เสียบเข้าไปแล้วเข็มขึ้นนะครับ แสดงว่ารีเลย์ไม่เสียนะครับ อันนี้รีเลย์ไม่มีปัญหา แต่ว่า R overload นี่กระจุยนะครับเนาะ แต่กระจุยกระจายนะครับ เนี่ย ก็คือมันทนกระแสเกินไปไม่ได้นะนะครับผม มันก็เลย แตกออกมานะครับ สรุปเลยครับ ครับ R overload เอามาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมาลอง test ก่อนนะครับ เมื่อกี้ ใช้สาย test ที่ทำมา test มันยังได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันตัดไปนะครับผม อันนี้ลองระบบของเขาเลยนะครับ นะครับ เตรียม R overload ตัวใหม่มาใส่นะครับเนาะ มาลองดูครับว่าจะเป็นยังไง ครับผม เดี๋ยวจะประกอบเข้าไปนะครับเนาะครับผม R overload เข้าก่อนนะครับ เสียบลงรูนะครับ เสียบเข้าไปแล้วนะครับ เจ้ามิเตอร์เข็มมิเตอร์คลิปแอมป์ก็เรียกคลิปแอมป์นะครับ มาจับดูกระแสนะครับ กระแสแอมป์ก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับไม่น่าจะเกินนั้นนะครับผม ดับไว้ก่อนนะครับดับไว้ก่อน ประมาณนี้แล้วก็ รีเลย์นะครับตัวรีเลย์ก็ เดี๋ยวรีเลย์ใส่ด้วยนะครับเนาะ รีเลย์ใส่ก่อนครับ โอเคครับผม ตอนนี้ ที่มิเตอร์ขึ้นศูนย์ศูนย์อยู่นะครับยังไม่ขึ้นแอมป์นะครับเนาะเดี๋ยวจะเสียบ ปลั๊กอีกทีหนึ่งครับผม เสียบเลยนะครับ หนึ่งสอง อ้าวไม่มีสามครับ อันนี้ยังไม่ทำงานนะครับคอมยังไม่ทำงานนะครับรอ คำสั่งจากเมนบอร์ดก่อนครับ นะครับต้องรอสักหน่อยหนึ่งนะครับผม ให้คอมก็ทำงานนะครับ อ่าคอมทำงานแล้วครับผมตอนนี้อยู่ ศูนย์จุด เจ็ดห้า แอมป์นะครับยังไม่ถึงหนึ่งแอมป์นะครับอยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แอมป์นะครับผมยังไม่ถึงหนึ่งแอมป์ ครับ ต้องรอชมไปเรื่อยๆนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าแอมป์มันวิ่งลง หรือว่า หยุดนิ่ง ก็ถือว่าปกตินะครับ แต่ถ้าแอมป์มันวิ่งขึ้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 น อ่าทะลุไป หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด หรือว่าสองแอมป์ คอมเพรสเซอร์มีปัญหานะครับ นะครับผม คอมเพรสเซอร์มันกินกระแสเยอะนะครับ อาจจะช็อตรอบนะครับเนาะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด แอมป์นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ แอมป์นะครับผม ยังไม่ถึงหนึ่งแอมป์นะครับอ่าลดมาแล้วนะครับลดไปเรื่อยๆครับผม หกจุดเก้า นะครับผม ศูนย์จุดหกจุดเก้า แอมป์นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับจับกระแสแอมป์นะครับเนาะ มันต้องมีเครื่องมือช่วยนะครับ เสียงดังคิดๆแสดงว่าฉีดน้ำยาอยู่นะครับตอนนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่ คอมเขาจะไม่เสียมีโอกาสเสียที่ overload ตัวที่มันแตกนะครับนะ อันนี้เดี๋ยวต้อง ทิ้ง test ไปนานๆนะครับตอนนี้กระแสแอมป์อยู่นิ่งนะครับผม ศูนย์จุดหกเก้า แอมป์นะครับยังไม่ถึงหนึ่งแอมป์นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวขอ ทิ้งเครื่องไว้นะครับเนาะยังไงมี